ราคาประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ หรือว่าต่ำกว่าพันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องไล่ยุงไฟฟ้าแบบพกพานะครับ Nitecore EMR สามสิบ SE นะครับ EMR สามสิบ Special Edition ตัวนี้จะมีขนาดที่ย่อมลงเล็กลงกว่า EMR สามสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูระหว่างรีวิวหรือท้ายๆรีวิวแล้วกันนะครับ บางคนสงสัยต้นคลิปเลยว่าพี่มันใช้งานได้จริงเหรอ ผมตอบเลยว่ารุ่นอื่นๆที่ผมใช้มาของ Nitecore ใช้งานได้จริงครับ ทุกอันเลย ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ ที่รีวิวไปแล้ว แล้วก็ สี่สิบ ที่เพิ่งรีวิวไปตะกี้เลยนะครับ ก็ดูรีวิวอันนั้นก่อนแล้วมาดูรีวิวอันนี้ต่อนะครับ อีกครั้งนะ ราคาอ่านใต้คลิปและ description ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมแจ้งไว้คร่าวๆก่อนว่าตัวนี้ราคาประมาณ เจ็ด แปด เก้าร้อย นะครับ หรือว่าต่ำกว่าพันหนึ่งนะครับผม Portable Electronic Multi-Purpose Repeller นะครับ อี เอ็ม อาร์ ก็ย่อมาจากอันนี้แหละนะครับ Electronic Multi-Purpose Repeller หรือ mosquito repeller ก็ได้ เครื่องไล่ยุงไล่แมลงแบบพกพาใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ได้ใช้แก๊ส ซึ่งในช่องผมเคยรีวิวไป แล้วก็พี่ๆไปหาดูใน playlist Nitecore ก็ได้ หรือว่า Outdoor Gear ก็ได้ครับผม ตัวนี้มีโหมดให้เลือกใช้งานทั้ง Outdoor Mode ภายนอกอาคารนะครับ นอกสถานที่ Indoor Mode ภายในอาคารในสถานที่ ตัวนี้น้ำหนักเบาเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ไล่ยุงได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคือมั่นใจแน่ๆนะครับ เท่าตัวเลยนะครับ Indoor Outdoor Mode หน้าตาแบบนี้ ตรงนี้จะมีอุปกรณ์ให้คือสาย ยู เอส บี Type C ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็แผ่นไล่ยุงนะครับ ให้มาน่าจะ สองสาม แผ่นข้างในนะครับ แถมมาด้วย แล้วก็ใช้สาย ยู เอส บี หรือสาย เอ ซี adapter ดี ซี adapter เสียบชาร์จนะครับ ใช้ power bank ก็ได้ หรือว่าจะใช้สายเสียบชาร์จโดยตรงก็ได้ ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดว่าส่วนประกอบหน้าตาของเขาเป็นแบบไหนนะครับ เรามาดูข้างในกันเลย ตัวนี้ตัวถูกกว่าตัว สี่สิบ แล้วก็ สามสิบ ปกตินะ เพราะว่าเขาเป็นแบบไม่มีแบต built in นะครับ ใช้ใช้แบตเตอรี่นอกนะครับ พูดง่ายๆคือ ถ้าพี่ที่มีหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จ เอ ซี adapter ดี ซี adapter เนี่ยก็ใช้ได้เลย หรือว่าจะใช้ power bank เป็นตัวให้พลังงานกับเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับ สำหรับตัวแผ่นแผ่นไล่ยุงนะครับ ที่เขาให้มาเนี่ย ในนี้จะมีแผ่นให้มาทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันนะครับ คือแผ่นหนึ่งเนี่ยสามารถใช้งานได้ สอง หน้าเลย หน้าหนึ่งแห้งหมดก็กลับอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น double side double usage นะครับ ของ Nitecore เอง แล้วก็สามารถจะใช้แผ่นของ Thermacell ได้ด้วย Thermacell คือยี่ห้อของ Cascade Design นะครับ ที่ Thailand Outdoor ขายนะครับผม นี่เป็นสาย ยู เอส บี Type A ไป C นะครับ ซึ่งก็ใครมีโทรศัพท์ Android หรือว่าใช้ iPhone สิบห้า นะครับ ก็ชาร์จได้เลยนะครับ เสียบชาร์จ Direct ได้เลย และคู่มือการใช้งานนะครับ แนะนำตามนี้เลย โอเค ตัวอุปกรณ์นะครับ โอเคครับ แกะออกมาก็จะเห็นว่าเป็นกระป๋องนะครับ ทรงแบบ เล็กๆนะครับ หน้าตาเหมือนลำโพงบลูทูธเลยวางแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่กลิ้งไปไหนละ วางอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย แต่ว่าการวางตีลังกาแบบนี้ไม่แนะนำ เพราะว่าด้านบนเป็นตัวกระจายนะครับ ตัวกระจายไอระเหยจากสารเคมีที่ใช้งาน แล้วก็ตัวกระบอกตลับกระป๋องเขาเนี่ยเขาจะเป็นวัสดุประเภท พลาสติกที่ทนความร้อนนะครับ แล้วก็ ไม่ลามไฟด้วย ซึ่งปุ่มเปิดปิด control จะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านข้างตรงนี้ จะบอกว่า indoor สีเขียว outdoor สีฟ้าน้ำเงินนะครับ ก็จะชัดเจน แล้วจะมีไฟบอกข้างล่างตรงนี้นะครับ ว่าเครื่องทำงานอยู่ ส่วนด้านล่างจะมีสเปคทางอิเล็กทรอนิกส์ ไฟเข้านะครับ input ห้า โวลต์ สอง เอ ที่ สิบ วัตต์ max ก็คือถ้ามีที่ชาร์จ iPhone ที่ไม่ได้แรงมากนะครับ ก็สามารถจะเสียบได้เลยนะครับ เสียบชาร์จได้เลย Protection คือโซนป้องกันเมื่อใช้งาน สิบถึงยี่สิบ เมตร ตารางเมตรนะครับ ห่างออกไป หรือว่า สิบหกถึงสิบ สิบหกถึงสิบเอ็ด ฟีตนะครับ แล้วก็เป็น ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ กันฝนละอองได้ ช่องเสียบแผ่นให้ความร้อนนะครับ ใส่ด้านข้างซ้ายหรือขวาก็ได้ เสียบเข้าไปหรือว่าเสียบเข้าไป แล้วในนี้น่าจะมีพัดลมด้วยนะครับ การใช้งานก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนไฟเข้าเนี่ยเข้าด้านหลัง อันนี้เป็นบอกว่า in นะครับ in ก็เป็นช่อง ยู เอส บี port Type C แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองเสียบเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันเป็นยังไง ใช้งานยังไง โอเค เสียบนะครับ ก็ เปิดฝาออกนะครับ แล้วก็ดันตัว ยู เอส บี Type C เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่มีไฟอะไรขึ้นเลยนะ แต่เสียบเข้าไปแล้วนะ มาดูกันครับผม กดคลิก มีอะไรเกิดขึ้นไหม กดค้าง โอเคครับผม ตัวของอุปกรณ์ตัวนี้ไม่มีแบต built-in นะครับ มันจะใช้ไฟจาก เอ ซี adapter หรือ power bank นะครับ ถ้าผมมี power bank ก็เป็น ห้า โวลต์อะเนาะ ห้า โวลต์ มันก็ใช้ได้นะ เพราะ power bank มันจ่ายไฟ ห้า โวลต์ ห้า โวลต์ สอง เอ นะครับ เสียบกับไฟชาร์จที่เป็นที่ชาร์จมือถือ Type C ก็ได้ แล้วพอกดเปิดปิดนะครับ มันก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะบอกโหมด ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ กดคลิกเฉยๆนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ไม่ติด สมมติผมเสียบเสียบไอ้แผ่นนั้นเข้าไปด้านข้างนะ แผ่นนี้มันอยู่ตรงนี้ เสียบชึกเข้าไปมันจะมีแผงให้ความร้อนข้างในนะครับ เป็นตัวให้ความร้อนแล้วก็แผ่มาที่แผ่นจะมีลวดนะคอยกดแผ่นให้แนบกับตัว แผงความร้อนภายในแบบนี้นะครับทำให้ ความร้อนที่มีกับแผ่นเนี่ยมันระเหยออกมาด้านบนนะครับกระจายออก แล้วจะมีพัดลมช่วยกระจาย ซึ่ง ไอ้แผงไอ้แผ่นเนี้ยนะครับ ข้างในจะเป็นสีฟ้านะครับ แกะออกมามันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ แบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้สีฟ้าเนี่ยนะครับก็เป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ใช้ของ Art ก็ได้ของไบคอนก็ได้นะครับ ถ้ามีของ Thermacell ก็ได้หรือของเขาเองก็ได้ เป็นไซส์แบบไม่ใหญ่มาก สไลด์เข้าไปก็จะเป็นสีฟ้า พอกดเปิดปุ๊บ ไอ้แผงนี้ร้อนก็จะระเหย ถามว่าไอ้ส่วนประกอบนะครับ สารเคมีที่เป็นตัวออกฤทธิ์เนี่ยมันคืออะไร มันคือ pyrethrin นะครับ หรือ pyrethroid เป็นสารสังเคราะห์นะครับขึ้นมา แต่เลียนแบบธรรมชาติที่มีในดอกไม้นะครับ มันก็จะเป็น สารที่ไล่ยุงไล่แมลงนะครับ ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วย แต่เป็นอันตรายมากๆเลยกับแมลงแล้วก็ปลา นะครับ มด ยุงแมลงวันพวกนี้หนีหมดเลยนะครับ แล้วปลาด้วย ถ้าโยนลงน้ำก็อันตราย สัมผัสแล้วควรจะล้างมือก่อนกินอาหารนะครับ ในปริมาณที่เหมาะสม อันนี้คือเป็นการรับรองจากองค์การอนามัยโลกแล้วนะครับ เปิดใช้งานกดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งนะครับ จนกว่าไฟสีฟ้าตรงนี้จะติดขึ้นมา ด้านล่างอันนี้เป็นโหมด outdoor นะครับ ติดตลอดเลย กดคลิกอีกทีนึงจะเป็นการสลับไป indoor นะครับ สีเขียว ง่ายๆเลย เขียว indoor ฟ้า outdoor นะครับ คลิก สลับ ซึ่งต่างกันตรงไหน indoor เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับแบบนี้ ซึ่งสีเขียวเนี่ยพัดลมข้างบนมันจะไม่หมุนนะครับ อ่า หมุนนั่นแหละ แต่มันจะหมุนไม่เยอะนะครับ เขียวเนาะ indoor มันจะหมุนไม่เยอะ แล้วแผงจะไม่ร้อนมาก จะหมุนแบบนิดๆแล้วหยุด นิดๆแล้วหยุดนะครับ เป็นตัวกระจายไอร้อน แต่ถ้าเป็น outdoor นะครับ ไอพัดลมเนี่ยจะหมุนเยอะกว่า แล้วก็แผงก็จะร้อนกว่า ข้อดีก็คือกระจายได้มากกว่า ประสิทธิภาพในการปกป้องสูงกว่านะครับ แต่ข้อด้อยคือแบตเตอรี่หรือว่าแหล่งพลังงานจะหมดเร็วนะครับ แต่ถ้าเราเสียบไฟบ้านตลอดเลยเนี่ย ไอแผงนี้ก็จะร้อนเร็ว แล้วมันก็จะกระจายได้มากกว่า แผงนี้ก็จะหมดเร็วกว่านะครับ ว่าอย่างนั้นเถอะ นี่ก็เป็น อุปกรณ์นะครับในการ ไล่แมลงไล่ยุงนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักดีแบบนี้นะครับ ถ้าใครแบบ สนใจที่จะซื้อไปใช้งานนะครับ ก็ลองดูรีวิวนี้แล้วกันนะครับ ถามผมว่ามันใช้งานได้จริงเหรอพี่นะ ผมขอตอบเลยว่าจริงจริงนะครับ เพราะผมใช้รุ่นอื่นอยู่ มันก็ใช้งานได้ เพียงแต่ตัวนี้น้ำหนักเบาแล้วก็ไม่มีแบตนะครับ แต่ไอ้ factor มันคือแผงก็แผงเดียวกัน วิธีให้ความร้อนก็เหมือนกันนะครับ มันก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าดีไซน์ไม่เหมือนกัน โอเค ท้ายคลิปนะครับ ผมเอาตัวอื่นมาเทียบให้ดูบ้าง ก็คือตัว อี เอ็ม อาร์ สี่สิบ ตัวนี้แบต built in นะครับ เป็นทรงกระป๋อง มีแบตอยู่ภายในแบบนี้ นะครับ อี เอ็ม อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น ไซส์แบบยาวๆ แบต built in เหมือนกันนะ เป็นทรงถือยาวๆอย่างเงี้ย ก็จะตัวยาวกว่าตัวนี้นะครับ แต่แบตมันก็จุอึดกว่าเนาะ แบตหมื่นมิลลิแอมอ่ะอันเนี้ยนะ ใช้งานเป็น power bank ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นแบตหมื่นมิลลิแอม แล้วก็ อี เอ็ม อาร์ สิบ เป็นตัวแรกที่ออกมาเลย ก็หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ผมใส่กระเป๋าไว้นะครับ ก็จะไม่เห็นว่าหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ นี่ครับ อี เอ็ม อาร์ สิบ ตัวนี้จะมีแผงอยู่ข้างหน้าเหมือนกัน มีฝาครอบด้วยนะครับ มีคลิปหนีบ แบตเตอรี่ถอดได้ใช้ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สอง ก้อนนะครับ ถอดได้เปลี่ยนได้เลย ถ้าแบบแบตหมดไม่ต้องชาร์จถอดเปลี่ยนเลย หรือว่าจะชาร์จก็ได้นะครับ มีที่เสียบชาร์จด้วย แล้วก็มีหน้าจอนะครับ บอกสถานะแบต บอกโหมดที่ใช้นะครับ อย่างเช่นผมจะเปิดโหมดนี้กดสวิตช์ค้าง สักครู่หนึ่งก็จะติดขึ้นมาที่ Indoor เป็นสีเขียว Outdoor กดอีกทีหนึ่งดิ นี่ outdoor นะครับ ก็เป็นบอกเลยว่าเป็น outdoor กดอีกทีก็เป็น indoor นะครับ จอบอกสถานะแบตบอกโหมดนะครับ run ได้เท่าไหร่บอกหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เปิด ultrasonic เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดได้กี่ชั่วโมง อันนี้เป็นเสียง ultrasonic คือมีเสียงวีดนะครับ ซึ่งเสียงเนี้ยจะเป็นเสียงที่เป็นเสียงที่มีคลื่นความถี่สูงมาก มนุษย์ไม่ค่อยได้ยินนะครับ ถ้าพวกสัตว์ หนูนกแมลงงูนะครับ กระต่ายพวกเนี้ยแมวหมาเนี่ยวิ่งกันกระจายเลยนะครับ นี่ก็รีวิวไปแล้วไปดูย้อนหลังได้ ก็จะตัวใหญ่กว่า ยี่สิบ เนาะ เพราะตัวนี้มันมีจอนะครับ แล้วก็ถอดแบตได้ ตัวนี้แบต built-in ไม่มีจอ แล้วก็นี่ใช้เป็น power bank ได้ด้วย แต่ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับผม ก็เป็นข้อมูล แล้วก็ตัวสุดท้ายใหญ่กว่าเพื่อนเลยนี่คือ อี เอ็ม อาร์ สามสิบ ตัวนี้เป็นทรงกระป๋องนะครับ แบต built-in เหมือนกัน เสียบชาร์จตรงก็ได้ มีไฟบอก มีลำโพงดังกว่าตัว สิบ อีก แล้วก็ฝาครอบด้านบนก็จะเป็นโหมดใช้งานนะครับ outdoor indoor เหมือนกันที่ผมใช้งานบ่อยมากนะครับ แผ่นก็เสียบ เสียบได้ สอง แผ่นพร้อมกันเลยซ้ายขวานะครับ ฝาครอบเก็บตัวแผ่นสำรองได้ด้วย แล้วปิดพกพาแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ไล่ยุงนะครับ ไล่แมลงจาก Nitecore นะครับ ที่มีมารีวิวนะครับ ลืม มีอีกนะครับ ศูนย์ห้า กับ ศูนย์หก อันนี้คือ ศูนย์ห้า สีน้ำตาล นี่คือ ศูนย์หก นะครับ ศูนย์หก เนี่ยมีแบตในตัวเล็กนะครับ ศูนย์ห้า ไม่มีแบตใน ต้องเสียบตรงเหมือนกับเจ้าตัวนี้เลย เป็น lightweight นะ มีสีน้ำตาลออกมาด้วยนะครับ ก็ติดกับเป้ติดกับตัวเล็กๆ หน้าตาประมาณนี้ นี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่มีตอนนี้ที่ผมมาใช้กับกิจกรรมหลังบ้านนะครับ ที่ไล่ยุงไล่อะไรเงี้ยนะก็ลองดูแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชม ดูรีวิวย้อนหลังพวกนี้ใน playlist Outdoor Gear หรือ Nitecore นะครับ แล้วเจอกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.